ก็วันนี้ มาสอนวิธีการ หยอดโซ่จักรยาน ก็มี น้ำมันหยอดโซ่แล้วแต่ชนิดของมันก็ มีทั้งแบบเปียกแบบแห้งแบบก็ลองไปศึกษาดูครับแล้วแต่คนจะใช้หรือจะใช้น้ำมันจักรก็ได้สำหรับผู้ที่ออกกำลังกายทั่วไปไม่ได้ระดับแข่งขันอะไรนะ ก็แต่ วันนี้ผมจะใช้ตัวนี้ผมรู้ว่าตัวนี้มันสะอาดและลื่นกว่าก็ เดี๋ยวมาดูกัน ก่อนอื่นก็อยากแนะนำสำหรับมือใหม่หรือว่า ผู้ที่ ใช้รถจักรยานแต่ไม่มีความรู้อะไรก็อยากให้ไม่ว่าจะเป็นเสือหมอบหรือเสือภูเขา ก็อยากให้สังเกตที่ตรงนี้ เกียร์ นี่ เวลาจอดอยู่บ้านพยายาม ปลดเกียร์ให้มันอยู่ล่างสุดนะครับเพราะว่านี่ ตัวนี้มันจะเป็น สปริง ถ้าเราใส่เกียร์ที่ จานใหญ่ สปริงตัวนี้มันก็จะยืดทำให้มันล้า ก็ควรจะให้มันหดอยู่อย่างนี้สปริงมันก็จะไม่ล้าครับ ก็มันจะใช้งานได้นานแล้วก็ อันนี้คือแนะนำเบื้องต้น อันนี้ก็มา ดูวิธีหยอดโซ่กัน อุปกรณ์ก็ มีเท่านี้ครับน้ำมันแล้วก็ผ้าแห้งผืนหนึ่งอันนี้ผมใช้ เป็นใช้กระดาษชำระก็ได้แต่ผมใช้เป็นผ้าที่แบบ เป็นผ้าใช้แล้วทิ้ง ใน Shopee ผืนละบาทเป็น ซองสีแดงๆแล้วก็ ตกไปผืนละไม่ถึงบาทหรอก ถ้าซื้อเยอะก็วิธีหยอดก็ตามนี้ดูนะครับนี่ จำข้อมันให้ดีๆว่าเช่น ผมจะเริ่มจากข้อนี้ ก็หยอดลงไปตามข้อ อันนี้หยดไป หยดไปเรื่อยๆไปพอเอียงมันก็หยด มันก็จะซึมเข้าไปในข้อนะครับดู จำข้อมันไว้ เมื่อกี้เราหยอดที่ข้อนี้ ข้อมองมันนะครับ ข้อต่อพอดีเห็นที่มีรูๆไหมแล้วก็ ดันมันมาให้สุด แล้วก็เราก็มาเริ่ม นี่ถ้าชำนาญแล้วก็แต่พยายามให้มัน โดนทุกข้อนะครับคือ จะดีกว่าจะช่วยถนอมโซ่เพราะว่าโซ่จักรยานมัน แพง จำข้อมันไว้ข้อนี้ เท่านี้ครับวิธีการหยอด ก็พยายามมาโดนทุกข้อแค่นั้นแล้วก็ หมุนจำข้อไว้ถึงตรงนี้ ถ้าให้ดีผมแนะนำน้ำมันหยอดโซ่โดยเฉพาะนะครับไม่ควรใช้น้ำมันเครื่องเหมือนมอเตอร์ไซค์หรือว่า น้ำมันออโต้ลูปนะครับเพราะว่ามันคุณสมบัติมันอาจจะใกล้เคียงแต่มัน ไม่เหมือนกัน ทีนี้เมื่อครบแล้วก็ หมุนให้มันเข้าที่เข้าทางทีนี้ บางทีมันจะแฉะเกินไปเราก็ ใช้ผ้านี่เนี่ย ทบหรือไม่ทบก็ได้แต่ ผมแนะนำให้ใช้ผ้าแล้วใช้แล้วทิ้งนะครับเพราะว่ามันเปื้อนแล้วมันก็ ลูบไป แต่ถ้าล้างรถใหม่ๆมันก็จะยังไม่ดำรูด หรือจะ ใช้วิธีหมุนขาบันไดให้มัน ฟรีเร็วๆก็ได้ครับกันมันเหนอะกันมันเยิ้ม ก็นี่ครับแค่นี้ ที่เช็ดนี่ก็คือลูบให้มันเข้าไปในข้อแล้วก็ กันมันเยิ้มกระเด็นใส่ขากระเด็นใส่ล้อกระเด็นใส่ เท่านี้ กลับอีกก็ได้เพื่อ เท่านี้เองครับ มาละใครสงสัยเรื่องจักรยานอะไรก็ถามมาได้นะครับ